exploring the great experience with live podcast กับซาคอนสุจนทสมัยดเลอกนขโมยสบายดีทุกทกคนใน podcast นี้ข้าพเจ้าจะมาว่าในเรื่องของความยานเอในบางครั้งนี่เขาเคยสังเกตตัวเองบ่าวะว่าเป็นยังเงาจะต้องมีความยาน และข้าพเจ้าได้อ่านในเว็บไซต์เว็บนึ่งคือขาเจ้าบอกว่าความยานนั้นมันเป็นเพียงอารมณ์หนึ่งของความรู้สึกของเขาและความยานนั้นก็สามารถที่จะส่งผลกระทบต่อจิตใจของเขาและห่างกายของเขาเช่นเดียวกันในฐานะที่เราเป็นคนธรรมดาแน่นอนเราอาจจะสึกยานต่อหลายอย่างอย่างเช่นเราอาจจะยานว่าเออเราอาจจะบ่มีความสามารถที่เพียงพอ หรือในตอนที่เขาเป็นนักศึกษาเขาจะยานว่าเขาอาจจะสิงบกพ่านหรือจะต้องแต่แก่เอฟถ้าเป็นช่วงที่เขามีความหักเขาจะยานว่าคนหักก็เขาอาจจะจากไปหรือเขาอาจจะยานต่อความผิดหวังและก็ยังมีหลายๆอย่างที่จะเหตให้เขาหุ้สึกยานต่อสิ่งเหล่านั้นอย่างเส้นเขาจะยานว่าเขาอาจจะบดูดีบลอหรือบงง้มมีคำสู้ประสิทธิ์คำหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษที่ว่า อ oh, m not o t o o o n o u o u I'm not o t u d u t e t e n o u o u t h t w e y I y o look, the way I speak, I'm not smart, I can o o t do it. คำสุภาษ,ษ,ษ,ษิตนี้ซึ่งบงบอกว่าอคนคนนั้นมีความยานอยู่ในตัวและความยานนี้สามารถที่จะส่งผลกระทบต่อจิตใจของเราและห่างกายของเราก็เช่นเดียวกันและที่สําคัญกว่านั้นก็คือเป้าหมายที่ตั้งไ้ และความยานเหล่านี้มันจะเหตให้ความสามารถของเหาลดน้อยถอยลงหรือบ่มีความพัฒนานั่งเลยและยิ่งกว่านั้นก็คือเขาเองอาจจะบ่ก้าเเหตสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของเฮาเลยและสิ่งเหล่านี้คือความยานในเบื้องตน้นทีนี้เขาอาจจะมีคําถามขึ้นมาว่าเอเขาจะเในวใ,ใดเพื่อที่จะเอาชนะความยานเหล่านั้น ในมุมมองของข้าพเจ้าคิดว่าการที่เราจะเอาชนะความยานล้านั้นหนึ่งคือเราจะต้องได้เข้าใจตนเองซสิก่อนว่าเอ๊เฮายานเรื่องอย่างซอกหาต้นปลายสาเหตุของมันและยิ่งกว่านั้นก็คือเราจะต้องเอาชนะคิดใจของเฮาเองนี่ซสิก่อนเพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่สําคัญกว่า 2. คือกล้าที่จะลงมือเหตุในสิ่งที่เฮายานนั้นๆเพียงแต่ว่าถ้าเฮาลงมือเหตุ และเขาจะเข้าใจว่าความยานนั้นมันเป็นเพียงความคิดและความหู้สึกอยู่ในหัวของเขาซอสือเขาจงสร้างความมั่นใจให้กับตนเองกา้าที่จะลงไม่เหตุเสื้อมันในตนเองจะสต d เอ t แล้วทุกอย่างก็จะโอเคคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วพบกันในคลิปต่อไป thank you for you r watching